สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะช่องของเรากลับมาอีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงเกาหลีกันนะคะ อย่างที่ทุกคนนะคะ ได้เห็นข่าวกันไปแล้วนะคะสำหรับ การ comeback ครั้งยิ่งใหญ่ของวง GOT7 นะคะเรียกได้ว่า หลังจากที่แฟนคลับเนี่ยรอคอยมายาวนานถึง 3 ปีนะคะ งานนี้บอกได้เลยว่า teaser แรกที่ปล่อยอัลบั้มออกมาของ GOT7 เนี่ยนะคะ คือเป็นภาพล่าสุดค่ะของ GOT7 เลยที่เรียกได้ว่าหนุ่มๆทั้ง 7 คนเนี่ยนะคะ ได้ ขึ้น นะคะปกออกมาแล้วแบบโอ้โหทุกคนคะ เป็นการรวมตัวกันครบทีมเลยในรอบ 3 ปีเลยค่ะทุกคน แค่เห็นภาพโปรโมทเนี่ยก็แบบ ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะแบบโอ้โห กรี๊ดกราดกันไปแล้วนะคะ คือแบบ ลุคที่มาในโปสเตอร์เนี่ยก็คือมันมีทั้งความออร่าแล้วก็ความเนี้ยบพุ่งกระจายมากๆนะคะ แล้วก็โทนที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นโทนดุดันเข้มนะคะ แล้วก็เป็นลุคแบบว่าใส่เสื้อผ้าชุดสีดำ นะคะ แล้วก็มีการ confirm แล้วนะคะ เกี่ยวกับการทำอัลบั้มใหม่ของ GOT7 ค่ะ ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 20 มกราคม ปีนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเวลาในไทยก็ประมาณ 4 โมงเย็นของวันที่ 20 มกราคม 2568 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวกันได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ที่จะปล่อยออกมาเนี่ยนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Winter Heptagon นะคะ ก็คือ เป็น โทนที่เรียกได้ว่าเขาบอกว่า จากการคาดเดาเนี่ยนะคะ ก็คือใส่ชุดดำก็จริงค่ะทุกคนในอัลบั้มเนี่ยนะคะ ทุกคนใส่ชุดดำดูดุดันดูแข็งแกร่งนะคะ แต่เขาบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยนะคะ จะมาในโทนแบบ อารมณ์แบบ เป็นพ่อไมโครเวฟอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบว่า อาจจะมาแบบแนวแบบว่าโรแมนติกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลุคเท่ระเบิดของทั้ง 7 คนเนี่ยนะคะทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ย คือตั้งตารอคอยอัลบั้มนี้กันไม่ไหวเลยค่ะ แล้วก็ตัวแทนจากประเทศไทย 1 คนนั่นก็คือน้องแบมแบมเนี่ยมาในชุดลุค ผมนะคะ สีเทาคือแบบเท่มากๆค่ะทุกคน แล้วก็เรามาฟังมาดู reaction ของแฟนคลับ กันดีกว่านะคะว่าแบบมีคนแสดงความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้โหสมการรอคอยสุดๆเลยนะคะ3ปีที่หายไปนะคะกลับมาครบทีมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งเรื่องของการเกณฑ์ทหารบ้างอะไรบ้างนะคะคือแบบ ทำให้เหล่า บรรดาแฟนคลับเนี่ยรอคอยภาพวันนี้มากันอย่างยาวนานถึงเกือบ3ปีเลยนะคะ แล้วก็ reaction แฟนคลับเนี่ยเข้ามาบอกว่าโอ้โหแค่งานภาพก็ดีงามมากแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบบางคนก็ชมนะคะแบมแบมว่าออร่าพุ่งมากๆเลยซึ่งเป็นหนุ่มน้อยตัวแทนจากประเทศไทยที่เรียกได้ว่า หล่อแบบตะโกนเลยนะคะบางคนก็เข้ามา แบบบอกนะคะว่าแบบไม่จมไม่หายไม่ตายสักคนเลยนะคะคือแบบ ไม่ว่าจะจับแต่งลุคไหนก็เอาอยู่ค่ะ GOT7 นะคะบางคนก็บอกว่า visual ทั้งวงนะคะบางคนก็แฟนคลับเข้ามาเม้นว่าแบบโอ้โหตัวจริงหล่อมากๆแล้วก็หล่อทั้งวงเลยนะคะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าโอ้โห ตัวพ่อทั้งนั้นเลยนะคะแต่งเพลงกันเองด้วยแล้วก็ต้องโด่งดังระเบิดเถิดเทิงแน่นอนค่ะแม่ๆจากประเทศต่างๆทั่วโลกก็ต่างรอ support กันนะคะ แบมแบมหล่อมากนะคะยองแจหล่อขึ้นมากอันนี้เป็นคอมเมนต์นะคะ บางคนก็บอกว่าดีไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะคะคือเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะก็ต่างรอคอยวันนี้มานานค่ะทุกคนแล้วก็เรียกได้ว่านะคะใครที่เคยเป็นสาวก GOT7 ก็จะรู้ค่ะว่านี่คือลูกรักของพระเจ้าทั้ง7คนนะคะเป็นฉายาที่แบบว่า ตัวแทนฝั่งประเทศไทยเนี่ยตั้งชื่อให้นะคะว่าเป็น ลูกรักพระเจ้าหรือบางคนก็เรียกว่าเจ้าชายทั้ง7คนนะคะคือแต่ละคนเนี่ยมีพรสวรรค์มี character แล้วก็มีความโดดเด่นที่ แทบว่าแบบ แตกต่างกันนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะพอมาอยู่ด้วยกันทั้ง7คนเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะ ต้องตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มๆลูกรักของพระเจ้าทั้ง7คนนะคะวง GOT7 ด้วยค่ะ20 มกราคมนี้เจอกันนะคะทุกๆคนฝากไปติดตามผล